อย่างน้อยก็ได้เบาะแสมาแล้วครับว่าบ้านครูใหญ่นั้นอยู่ทุ่งนาพิกัดการหาก็จะแคบลงแล้วแหละครับ
ผู้ใหญ่ไม่รู้อยู่ข้างบนไปข้างบนโน่น
ผู้ใหญ่อยู่ไหนครับ
ผู้ใหญ่อยู่นู้นค่ะ
จะเจอไหมเนี่ยวันนี้ พี่ครับผู้ใหญ่อยู่ไหนครับ
ผู้ใหญ่อยู่ที่ทุ่งนาครับ
และทุ่งนาอยู่ไหนครับ
ทางนู้น
จะเจอไหมเนี่ยวันนี้
แหมหนทางไปนานี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับแต่โชคดีที่มีพี่ชาวบ้านใจดีผ่านมาก็เลยขออาสาขับไปส่งกันเลยนะครับไม่งั้นนี่ภารกิจไม่จบแน่ๆและในที่สุดก็พบแล้วนะครับกับผอ.ณัฐกิจทองอมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่พัฒนาอำเภอสังขละบุรีแห่งนี้นั่นเองครับ
ได้ข่าวว่ามาดึกเลย นะใครทอดไข่ให้กินลูกเมื่อคืน โอ้
ผอ.ครับตัวอะไรครับ
อ๋อตัวไส้เดือนครับนะไม่มีพิษไม่มีภัยลูกมันไม่เป็นอันตรายลูกไม่ต้องกลัวนะ
ปะโถไส้เดือนนี่ครับทีมันไม่ได้แปลกเลยครับมันมีอยู่ทั้งประเทศนี่แหละ
แล้วเราสองคนปั่นเป็นไหมครับ
เป็นครับ
สอนให้พี่เขาหน่อยลูกได้ไหมครับ
ได้แต่สี่ล้อ
ได้แต่สี่ล้อสอนสี่ล้อได้ก็สอนสี่ล้อใครปั่นสอนสองล้อได้ก็สอนสองล้อนะลูกนะ
อ้าวเฮ้ยไปรับปากครูใหญ่เขาส่งๆแบบนี้ตัวเองปั่นจักรยานเป็นกันหรือยังเถอะดูจากท่าทางแล้วเนี่ยงานนี้จะไม่หมูสำหรับจิ๋วซ่าอีกแล้วหรอครับ นั่นไงกะไว้แล้วเชียวเป็นแบบนี้แล้วใครจะสอนได้เลยครับเนี่ยตัวเองยังขึ้นคล่อมจักรยานไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เรื่องเลยทีเป้ากางเกงมันติดเป้าอ่ะ แค่นั้นแหละตอนยอย
ทีสู้สู้ทีสู้สู้ทีสู้สู้
และก็ล้มอีกตามเคยครับสำหรับน้องทีจะไหวไหมเลยครับเนี่ยตังทอนก็เอาแต่ขำเพื่อนเอาไปช่วยเขาก่อนครับไม่งั้นไม่จบแน่นอน
เอาใหม่ต้องปั่นให้ได้จะได้สอนเขาได้เหยียบตรงนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็ปั่น แล้วอันนี้คือเบรกนี่คือเบรก
เขาพูดถึงเบรกครับไม่ใช่แตรลมแหมมาสะดังโฮกเลยทีเดียว
เข้าใจปะ
เราไปช่วยกันเอา
เข็น
ถ้าจะหยุดต้องเบรก กดเหยียบแบบนี้
หลังจากสอนคนแรกพอได้แล้วก็มาถึงคนที่2ครับแต่คนนี้อายุเพียงแค่3ขวบเท่านั้นจะสอนกันได้ไหมเนี่ย
นั่งเอ้ย
ต้องพาเราช่วยอ่ะได้ไหม ได้ไหม
นั่ง แล้วก็เหยียบนั่น โอ้
ว้าย
ย
ว้าย
ช่วยจับเดี๋ยวเราช่วยเข็น นายช่วยจับ
ฉันเหรอ ไว้ตรงนี้แฉะไม่เป็นไรมีรองเท้าอยู่ใส่รองเท้าอยู่ ไปสิ
โอ้ยนายไม่ช่วยเลยนายก็จับตรงนี้นายก็มาจับตรงนี้
โอเค ได้แล้ว ระวังแฉะนะ ปั่นให้ได้กว่านี้อีก
มองตรงมองนู้นมองข้างหน้า เลี้ยว
ก็ถือว่าไม่ง่ายเลยครับกับการที่เด็ก5ขวบต้องมาสอนให้เด็ก3ขวบขี่จักรยานงานนี้ก็มีล้มลุกคลุกคลานอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ตรงนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละ
จับหลังไปหน้าพี่นายอ่ะ
โอ้ยลืมไปเลย ไปสิ
แหมดูท่าทางจิ๋วซ่าของเรานี่ตั้งใจกันน่าดูเด็กวัย3ขวบแล้วต้องบอกว่าแหมดูแล้วอาจจะยังไม่เหมาะครับกับการปั่นจักรยานมาโรงเรียน
หุยเล่ หุยเล่หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุยหุยเล่หุย yes ได้แล้ว
ได้แล้ว
yes ได้แล้ว
ได้แล้ว
แหมดูท่าทางจิ๋วซ่าของเรานี่มั่นอกมั่นใจน่าดูครับแต่ดูจากสีหน้าของน้องเขาสิครับผมว่ายังไม่มั่นใจในการปั่นจักรยานแน่นอน และแล้วก็มาถึงเวลาทดสอบจริงกันแล้วแหละครับจิ๋วซ่าของเราหลังจากได้สอนจักรยานให้เด็กนักเรียนกันไปแล้วพวกเขาจะสามารถขี่จักรยานกันได้หรือเปล่ามาดูกันเลยครับ
Yes!
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับแหมตัวเองนี่ขี่ยังไม่ได้แต่สอนคนอื่นให้ปั่นจักรยานได้แล้วเหรอครับสุดยอดจริงๆและนี่แหละครับก็คือความภาคภูมิใจของจิ๋วซ่าที่ได้ร่วมกันทำตามนโยบายนำจักรยานไปมอบให้กับเด็กในถิ่นทุรกันดารได้สำเร็จและสิ่งนี้ก็คงจะเป็นความสุขและรอยยิ้มของเด็กที่โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนาที่ต่อไปจะได้ไม่ต้องเดินมาโรงเรียนระยะทางไกลๆอีกแล้วเหรอครับ
เป็นการประกาศผลการทดสอบในรายการจิ๋วซ่าท้าฝันของเด็กที่มีความตั้งใจที่จะอยากเป็นนักการเมืองโดยการผ่านเครื่องจับเท็จ การบริจาคการทำคุณประโยชน์และบริจาคจักรยานให้กับโรงเรียนบ้านใหม่พัฒนาท่านผอ.ให้ผ่านไหมครับ
ผ่านเยี่ยมครับ
ครับผมก็ให้ผ่านเช่นกันครับ ทางรายการจิ๋วซ่าท้าฝันขอมอบเหรียญรางวัลให้กับเด็กทั้งสองเลยนะครับ
ครับ
นี่สวยมากสวยมากลูกครับขอบคุณครับสวยมากลูก
อย่าลืมนะครับรายการจิ๋วซ่าท้าฝันช่อง 8 9 โมงเช้า เย้
และนี่ก็คือผลสำเร็จและการการันตีด้วยเหรียญรางวัลจิ๋วซ่าท้าฝันครับซึ่งน้องตังทอนและน้องทีก็ได้ผ่านภารกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทดสอบเครื่องจับเท็จร่างนโยบายที่ใช้สำหรับทำประโยชน์เพื่อสังคมรวมถึงมีจิตใจมุ่งมั่นที่จะเป็นนักการเมืองที่ดีในอนาคตถึงแม้เส้นทางที่พวกเขาผ่านมาจะต้องเจอกับความยากลำบากไปบ้างแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้จิ๋วซ่าของเราเกิดความย่อท้อครับถึงแม้จะต้องมีจากพ่อแม่มาปฏิบัติภารกิจที่ต่างจังหวัดแต่พวกเขาก็สามารถผ่านมันไปได้ความฝันของจิ๋วซ่าในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่จะทำให้จิ๋วซ่าทั้งสองคนนั้นเติบโตขึ้นไปในสายอาชีพที่ตัวเองรักได้อย่างเต็มที่ครับและนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันความฝันของจิ๋วซ่าครับที่ครั้งหนึ่งอาจจะนำประสบการณ์ที่ได้จากรายการนำไปสู่อาชีพที่เขารักในอนาคตนั่นเองแหละครับ
สุดท้ายนี้ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคให้กับทางโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามเด็กเล่นอาคารเรียน นะสี พัดลมนะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์อื่นๆที่ท่านทั้งหลายเห็นว่าสมควรจะมอบให้กับทางโรงเรียนต้องขอขอบคุณมากครับ
แหมนี่ขนาดปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้วนะครับยังร้องไห้หาแม่อีกเลยครับเนี่ยซึ่งทีมงานของเรานี่ก็ได้นำรถตู้ไปรับคุณพ่อคุณแม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา3วันเด็กๆจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
มานี่ได้ทำอะไรบ้างลูก
ได้บริจาคจักรยาน
อะไรอีก
แล้วก็ได้ไปดูนา
เราชอบไหมแล้วมาใหม่อีกไหม
ไม่มา
มาหรือไม่มาเนี่ย
มา
เราจะเป็นนักการเมืองเหรอ
ไม่ค่อยอยากเป็นแล้ว ได้สอนเพื่อนๆขี่จักรยานด้วยครับตอนแรกๆขี่ไม่ได้เพราะจักรยานมันไม่ดีแต่ซ่อมได้ก็เลยขี่ได้แล้ว
อ๋อตกลงตังขี่เป็นไหม
เป็น แต่ได้แค่4 ล้อ
ได้4 ล้อ ไม่เจอพ่อ3 วันคิดถึงพ่อมากไหม
คิดถึงครับ
โอ้โหคิดถึงมาก ขอบคุณครับ
2-3 วันนี้ไปทำอะไรมาบ้างครับ
เล่นฟุตบอลครับแจกจักรยาน
เพราะอะไรถึงได้เหรียญนี้ครับ
เพราะว่าพี่เก่งทำภารกิจสำเร็จ
มาม่าไม่ให้คืนแล้วนะครับ
ครับเอาไว้ที่บ้านเหรอ
เอาไว้ที่บ้านเนี่ยแหละ
ครับ
สวยยัง
สวย ทูรักของหมา
จิ๋วซ่าท้าฝันสัปดาห์หน้าพบกับความฝันกับการอยากเป็นพระเอกและนางเอก
ดังๆเสียงดังๆ
กับผู้กำกับสุดโหดที่หลายคนต้องตะลึง
โชกุนนี่จริงจังนะทำงานนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามาถ่ายเราก็ได้ตังค์นะ ร้องด้วย ดังๆเสียงดังๆนี่ไง เห็นไหม ที่เห็นตัวเองเล่นยัง แล้วเป็นไง
ไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์
ดูนี่ยืนนี่โชกุน มองกล้องนี้มองกล้องนี้
และจะมาพร้อมกับตัวประกอบผู้คำวอดในวงการบันเทิง
สาวคนพร้อมไหม
พร้อมครับ
เยี่ยมมากถ้างั้นเตรียมตัวลุยทำได้หมดนะ ใช้อะไรทำได้นะ ดีมาก
เตรียมตัวพร้อมแล้วก็ ทำการแสดง Action
จะไปไหนกันหรอ
เจมส์ ไปไหนก็เจอแต่เธอเนี่ยน่ารำคาญ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามา
พี่โชกุนเล่นเป็นไงบ้าง
ไม่ได้เรื่องค่ะไม่ได้เรื่องค่ะ
สัปดาห์หน้าหาแน่นอนห้ามพลาด